ฟุตบอลเนี่ยมันมีหลากหลายทักษะที่ต้องฝึก ฝึกซ้อมอย่างมีกระบวนการ มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการฝึกมีคุณภาพ ในสนามเนี่ยมันต้องช่วยกันวิ่ง ช่วยกันไล่ ช่วยกันเล่น มันไม่มีใครเก่งคนเดียวได้ นักเตะคนเดียวไม่สามารถ cover ได้ทั้งทีม ฉะนั้นเราถึงต้องการทีมเวิร์ก ในการที่จะสร้างความสำเร็จให้กับทีมของเรานะครับ ชี้ไปที่ scoreboard อันนี้เป็นทีมของคุณหรือเปล่า มันคือทีมอะไรทีมชาติไทย สวัสดีครับ ผมซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง วันนี้ผมจะมาสอน ninety Minute Miracle มหัศจรรย์แท็กติกข้างสนาม โค้ชเองก็ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา ชนะ ก็ต้องมาคิดต่อว่าทำยังไงแมตช์หน้าจะชนะ แพ้ก็ต้องมาปรับปรุงทีม แพ้เพราะอะไร ในสไตล์ของมิโก้ก็คือพอเล่นนะสี่ สาม สามปุ๊บในเกมรุกมันก็จะมีห้าต่อสี่ตลอดเวลา ถ้าตรงนี้สองคนเซนเตอร์ก็ไม่รู้จะ mark ใครแบ็คคู่ต่อสู้มาช้าปุ๊บเขาก็สามารถ cross ได้เลย เกมรับก็แน่น เกมรุกก็ดี มันก็เลยกลายเป็นสูตรของทีมชาติไทยมาโดยตลอด แมตช์ที่เจอกับออสเตรเลีย มีศูนย์หน้าสองคนที่สูง เราจะหยุดยังไง หยุดไม่ให้มีการ cross ฉะนั้นเราก็เลยเอาฟูลแบ็กเข้ามากดปีก ไม่ให้มีการ cross ด้านข้าง เราประสบความสำเร็จในการวางหมากใช้การ เล่นระบบนี้ สาม สี่ หนึ่ง สอง จัดการกับออสเตรเลียได้ ก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เรา วางลงไปเนี่ยมันเป้าหมายเดียว คำว่าชัยชนะนะครับ หวังว่าเรื่องราวของผมจะทำให้คุณไปได้ไกลกว่า